สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบเจอกันอีกรอบนะครับท่านหลังจากที่ บ่าย 3:30วันนี้นั้น แถลงเรียนไขไปแล้วรอบนึงครับท่านปมที่ทรายเจริญปุระนั้นสอที่โดนแจ้งจับแล้วนะครับท่านผู้ชมปมท่อน้ำเลี้ยงนั้นก็เป็นที่วิปลาสอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยรอบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่า จะใส่ภาพขึ้นทันหรือเปล่าเนื่องจากแมวเมื่อกี้นะครับท่านหลังจากที่เอามันมานั่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไปเคาะคอมพิวเตอร์คีย์บอร์ดตอนนี้คอมเปิดไม่ติดแล้วนั่นก็ซวยเหลือเกินนะครับท่านประกาศนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประกาศคนหายครับท่านเฮ้ยไอ้แก้วสัน สันตีนใช่ไหมวะอ๋อไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไอ้สมชายแสวงการนั้นคนหายครับท่านจะหน้าปัน จุดๆหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนที่จะมีการชุมนุมนั้นก็ได้ออกมาเสลอหาที่ยืนนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ก็เป็นคนหายไปแล้วเรียบร้อยครับท่านส่วนสำหรับใครที่คิดถึงเต้มงคลกิจและสิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สิจ้าณภูเก็ตนั้นบอกว่าจะเอาเรื่องคนที่ไปม็อบนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยกูเกี่ยวเว้ยเปล่าวะเฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะเว้ยเฮ้ยโดยบอกว่าสสที่ไปม็อบและไปชู3นิ้วนั้นจะเอาเรื่องให้หมดครับท่านและจะส่งให้ยุบพรรคด้วยนะครับท่านผู้ชมเต้มงคลกิจก็บอกว่าสิระ ไอ้ควาย อ๋อไม่ใช่สิระไอ้ควายไม่มีนะครับท่านอุ้ยท่านประธานอ๋อประชุมสภาอยู่อย่าไปกวนเขาไม่ถอนคำพูดก็ได้ครับท่านโดยบอกว่ารอบนี้3นิ้วแต่ถ้าเกิดรอบหน้านั้นไอ้สิจ้ามึงเจอนิ้วเดียวแน่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่านิ้วไหนเหมือนกันนะครับท่านก็เป็นที่วิปลาสอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยทรายเจริญปุระเตรียมจะโดนแจ้งจุดๆนะครับท่านผู้ชมนั้นบอกให้ดาราเป็นกลางนะครับท่านสำหรับไอ้สนธิยาสวัสดี ไม่ใช่ผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมโดยสนธิยาสวัสดีนี้นั้นลั่นดาราต้องเป็นกลางครับท่านร้องตรวจสอบทรายเจริญปุระฐานหนุนม็อบเรียกร้องเป็นกลางก็ ช่างแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนหมอตุลแกนนำเสื้อหลากสีปาการแห่งความชิบหายนะครับท่านผู้ชมที่มาของต้นกำเนิดคำว่าสลิ่มครับท่านเอาแล้วเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ออกมาแจ้งความลุงเพนกวินทนายอานนท์ผิดมาตรา112ยังไม่ได้กลั่นแกล้งนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าผมจะเอาภาพขึ้นทันหรือเปล่านั้นนะครับท่านก็ต้องขอแถลงเรียนบอกไว้ก่อนโดยแมวมันทำเรื่องครับท่านแม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนไอ้นี่โค้ดโน้ตหาไม่เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาไอ้นี่มาดีกว่าครับท่านโน้ตไว้ช่วงกุชยามโดยบิ๊กแดงครับท่านก็ได้เปิดใจนะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะเกษียณอายุและจะรีบด่วนตายไปนะไม่ใช่ ไม่มีรีบด่วนตายนะครับท่านบอลก็เปิดใจก่อนเกษียณครับท่านลั่นชินแล้วถูกด่านะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านี้ช่วงนาตาปีนั้นก็ได้มีการออกมาแสดงทัศนะทางการเมืองอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ส่งผลให้ทะยานขึ้นอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมโดยผมนั้นอยากจะไปหาคนที่ทวิตอย่างนั้นมาว่าบิ๊กแดงของผมได้อย่างไรนะครับท่านบ้างก็แฮชแท็กว่าไอ้แดงพ่อไม่รักบ้างก็แฮชแท็กว่าไอ้แดงอะไรกูสั่งให้มึงอย่ารัฐประหารอะไรนั่นก็เป็นที่น่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวอ่ะ นะครับท่านแบบนี้เขาเรียกว่าด้านแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยชิดแล้วครับท่านกับการโดนด่านั้นก็ let it be ไปก่อนส่วนหมุดคณะราษฎร 2563 นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ขึ้นเทรนเป็นทวิตขึ้นเทรนทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมโดยเทรนตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับท่านผู้ชม 19 นาฬิกานี้ศรีพันวานำแชมป์ครับท่านเดี๋ยวแคปไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไป ส่วนสายฟ้าพายุนี่อะไรวะ ระวังสายฟ้าพายุอ๋อไม่ใช่สายฟ้าพายุที่ว่าเป็นดาราหรืออะไรนั้น let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แฮชแท็กม็อบแล้วก็แฮชแท็กหยุดยาวนั้นก็ต้องจับตามองอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านโดย นะครับท่านผู้ชม ประกาศคนหายไปแล้วนั้นก็ต้องจับตามองว่าไอ้ส้นตีนนั้นมันจะไปแก้วสันเฮ้ยไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตาฝาดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมใครที่กำลังคิดถึงโล้นสุวิทย์นั้นตอนนี้กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โดย พุทธอิสระครับท่านได้ออกมาบอกว่าเราต้องออกมาช่วยกันแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านโดยหลังจากที่ออกมาช่วงนาตาปีร่วมม็อบกับไอ้เทือกนั้นนะครับท่านผู้ชม โดยกวยศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านขยับกวยมีเรื่องนั้นก็เป็นที่อัปราชอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านโดย หลังจากได้ศึกออกจากการเป็นพระนั้นก็เรียกว่าไอ้ทิศสุวิทย์ได้หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือไอ้สุวิทย์กลับมาขยับแล้วครับท่านเอาละเว้ยโดยพุทธอิสระเชิญพระธรรมดึงสติคนพาลโอ้โห มันพูดถึงตัวมันเองเหรอวะ แม่มึงเอ้ยโพสต์ทูเดย์ส่งเข้าประกวดนะครับท่านข่าวนี้นั้น เพิ่งเจอครับท่านพุทธอิสระเชิญพระธรรมดึงสติไอ้เทือกไม่ใช่ดึงสติคนพาลบอกพวกที่ทำผู้อื่นเดือดร้อนเจอในศาล และมึงอย่าเพิ่งตายเฮ้ยและมึงอย่าเพิ่งตายก็ไม่มีอีกแล้วนะครับท่านโดยภาพมันเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนั้นก็อย่าไปว่าผมนะครับท่านผู้ชมโดยล้นสุวิทย์มาแล้วครับท่านอาราธนาพระธรรมเตือนคนพาลที่ออกมาเป่านกหวีดและขยับกลวยศักดิ์สิทธิ์เมื่อช่วงนาตาปีไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมอุ้ยอารยะเอ้ย อาราธนาพระธรรมเตือนคนพาลที่จมปักในวังวนแห่งอารมณ์ให้ขึ้นมาบอกส่วนพวกที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนต้องเจอกันในศาล แล้วปี57จะปิดถนนแล้วทำไมใครมีปัญหา ก็ไม่มีอีกตามเคยนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นความอัปยศอดสูอย่างทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านภาพนี้น่าสนใจต้องเซฟไว้นะครับท่านและเดี๋ยวก็จะเอามาทำเป็นภาพหน้าปกนั้นขำอย่างเหลือกันเลยทีเดียวโดยมาแล้วครับท่านล้นสุวิทย์นะครับท่านผู้ชมระบุว่าปกป้องความชั่วร้าย ชอบ ที่จักให้ความดีหวาดกลัว 22 กันยายน 2563 ขออภัยนะจ๊ะขออภัยรับรู้ได้ถึงพายุแห่งอารมณ์ที่ถาโถมใส่กันแล้วทำให้รู้สึกสงสารโอ้ยเหี้ย สงเพศว่ะไอตัวนี้ อ่านต่อครับท่านอีกทั้งยังรู้สึกว่าตนเองผิดที่ก่อกระแสแห่งอารมณ์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้ที่สติยังไม่แข็งแรงไม่สามารถระงับยับยั้งอารมณ์ที่ถูกยั่วยุได้จึงต้องเตือนกันสักหน่อยเพื่อให้ท่านผู้ที่กำลังจมปักอยู่ในวังวงแห่งอารมณ์ นี่มันหมายถึงใครวะถอดถอนตนเองขึ้นจากวังวนนั้นให้ได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าหมายถึงไอ้เทือกหรือเปล่านั้นนะครับท่านผู้ชมโดยผมมันเป็นทรงอะไรวะเนี่ยแม่มึงเอ้ยไม่ทันนะครับท่านไม่ทันแล้ววันนี้จะหวีผมก็ไม่ทันแล้วต้องข้ามผ่านล้นสุวิทย์ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านฟากศรีสุวรรณก็ยังจังไรเหมือนไม่ใช่จังไรไม่มีจังไรไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ยังออกมาคิดเธออย่างชั่วนาตาปีครับท่านส่วนดร.ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็ได้ถามว่า อะไรแล้ววะ นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยโน้ตไว้แล้วหายนะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมาที่ข่าวไอ้นี่กันก่อนนะครับท่านปิดตำนานบ้านสี่เสาเทเวศนะครับท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมโดนทุบเกลี้ยงครับท่านเหลือเพียงซากปรักหักพังเป็นซากปูนนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่าง ดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมบ้านสี่เสาซึ่งรวม เหล่าบรรดานะครับท่านผู้ชมอะไรนั้นสุดแท้แต่นั้นแต่ก่อนเคยเป็นบ้านพักของจอมพลสฤษดิ์นะครับท่านผู้ชมที่จริงนะเป็นบ้านพักของพตบแต่สมัยของจอมพลสฤษดิ์นะครับท่านไม่ใช่พลเอกสฤษดิ์ผู้ผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นก็ได้ให้เมียน้อยเข้ามาอยู่นะครับท่านผู้ชมสำหรับบ้านสีเสาเทเวศนั้นและหลังจากนั้นพอพลเอกเปรมเข้ามานั้นก็ เข้ามาอยู่บ้านนี้อย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โดนทุบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านส่วนในสนธยาจะสวัสดีหรือจะสวัสดแดดอะไรนั้นก็เล่นบีไปก่อนและอีเอหยุดชั่วคราวครับท่านป่วยการเมืองนะครับท่านผู้ชมสะโพกพังเพราะอุ้มลูกเกิดมายังไม่เคยพบเจอหลังจากที่ผมนั้นได้เดินลงไปถามแม่ผมนะครับท่านว่าเฮ้ย แม่ แม่จ๋า อะไรไอ้ลูก ว่ายังไง แม่เคยอุ้มลูกแล้วสะโพกหักหรือเปล่าแม่มึงบอกไอ้บ้ามึงอย่าเพิ่งตายอีเอไม่ใช่อุ้มลูกจนสะโพกพังมีที่ไหน นั่นก็ท่านผู้ชมอุ้ย ก็อาจจะไปเล่นอะไรอย่างอื่นอย่าง กูไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดยภาพชุดปิดตำนานถาวรบ้านศรีเสาเทเวศของป่าเปรมถูกทุบเกลี้ยงแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม่เหลืออะไรเลยนะครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกปปส.ครับท่านผู้ที่ยังเป็นสลิ่มลอดช่องอยู่อย่างชั่วนาตาปีนั้นนะครับท่านผู้ชมทำไมหน้ากูมืดอีกแล้ววะแม่มึงเอ้ยพอขยับนี่ก็มืดนั้นนะครับท่านพอขยับนั้นก็มืดนี้นั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต้องระแวงหน้าจะมืดต้องระแวงไอบีจะตัดนั้น ตัดยังวะอ๋อยังครับท่านยังแถลงอีกชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมชุกุชยามโดยอันนี้ข่าวสดส่งเข้าประกวดครับท่าน โดยตอนนี้แนวร่วมสลิ่มลอดช่องเดือดแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มิสแกรนด์ คนใหม่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นบุคคลชังชาติไปที่เรียบร้อยตามสเต็ปของไอ้หมอส้นตีนนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาหาที่เซิงไม่เว้นวายเพราะว่าแพ้อย่างชั่วนาตาปีนั้นโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาเดือดแนวร่วมกปปส.ลุมบูลลี่เหยียดผิวซัดน้ำมิสแกรนด์คนใหม่ชังชาตินะครับท่านผู้ชมก็ยังคงขี้เทออย่างชั่วนาตาปีคำว่าชังชาตินั้นมันยังคงเอามาใช้ได้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชม และมีแต่พวกงงๆเท่านั้นที่จะเชื่อหรือเปล่านั้นโดยดูเสื้อผมไว้ก่อนนะครับท่านคงจะรู้นะครับท่านผู้ชมว่าจุดยืนผมเป็นอย่างไรนั้นหลังจากที่โนสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสลิมลอดช่องทั้งหลายอย่าเพิ่งรีบด่วนเชื่อไอ้เทือกให้มากเว้ยเฮ้ยมาอยู่ฝั่งประชาธิปไตยดีกว่านะเว้ยให้ฝั่งนั้น มันมีแต่ความขี้เทอและทุเรศสิ้นดีอย่างอัปทึกคึกโคมหรือเปล่านั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยซัดน้ำมิสแกรนด์คนใหม่ชังชาตินะครับท่านหลังจากที่ออกมาบอกว่าจะพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์หรือนักศึกษานักเรียนนะครับท่านผู้ชมเขาก็บอกว่าประยุทธ์นั้น โอ้ยพูดภาษาคนให้มันรู้เรื่องก่อนอ๋อไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นความรู้สึกของผมเองครับท่านแม่มึงเอ้ยฟังมันพูดภาษาคนยังไม่ค่อยจะเป็นภาษาเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะอับราชอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนโดยจากสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็น ที่ร้อนระอุนะครับท่านผู้ชมเป็นเหตุผลที่มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความอ่านช้าๆแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามรวมไปถึงในวงการนางงามด้วยที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษก็ดูเหมือน จะเป็นเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ที่เพิ่งได้นางงามคนใหม่น้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ตัวแทนสาวงามจากจังหวัดระนองวัย 22 ปีโดยเธอได้ตอบคำถามรอบ 5 คนสุดท้ายได้โดดเด่นจนคว้าหัวใจกรรมการโดยมีคำถามสำคัญที่เป็นชนวนของดราม่านะครับท่านเอาละเว้ยดราม่ามาแล้วไอ้สลิมฟังอยู่นะมึงเตรียมยาดมไว้ด่วนเลยนะครับท่านโดยจากสถานคำถามมีอยู่ว่าจากสถานการณ์ของผู้ชุมนุมขณะนี้สอกเขาความรุนแรงยิ่งขึ้นหากคุณมีโอกาสได้พูดคุยอยากจะพูดคุยกับฝ่ายใด ระหว่างผู้ชุมนุมหรือรัฐบาลและพูดอะไรเพื่อทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหลังจากนั้นน้ำพัชราภรณ์คนที่ไอ้พวกสลิ่มลอดช่องนั้นออกมาบอกว่าเป็นคนชังชาตินะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าไอ้เทือกมันจะออกจากรูหรือยังอ๋อไม่มีในข่าวนะครับท่านและดีๆไปก่อน น้ำพัชราภรณ์นี้เขาได้ตอบคำถามอย่างฉะฉานพร้อมแสดงทัศนคติทางการเมืองว่าจากใจนะคะขอเลือกฝ่ายชุมนุมค่ะช้าๆนะครับท่านขอเลือกฝ่ายชุมนุมค่ะเพราะเรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นและเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศชาติของเราค่ะมากกว่านั้นอยากจะบอกรัฐบาลด้วยนะคะว่า ไอ้ประยุทธ์มึงควายมึงโง่มากเลยใช่ไหมวะเออไม่ใช่ตาฝาดอีกแล้วอุ้ยแต่แล้วอยากจะบอกรัฐบาลว่า if you are calling this country Thailand we need real democracy โอ้โหประยุทธ์มึงจะรู้เรื่องไหมวะนี่ And moreover we need you to get out of the country นะครับท่านถ้าคุณเรียกประเทศนี้ว่าประเทศไทยเราต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงและยิ่งไปกว่านั้นเราต้องการให้พวกคุณออกไปจากประเทศนี้ค่ะนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือขนาดหนักนั้นก็เล่ดีไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนอีเอนั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมข่าวการเมืองเอ้ยป่วยการเมืองครับท่านแม่มึงเอ้ยมีที่ไหนอุ้มลูกจนสะโพกพังนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนทั้งหลายนั้นก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยอีเอ เตรียมลงศพไว้ยังเอ้ยไม่ใช่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยได้ออกมาบอกอะว่า โอ้โห เข้าโลงศพไม่ได้เอ้ยไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนครับท่านโดย กระแสแบนศรีพันวานั้นก็ยังคงมีมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ดูเหมือนว่า หน้ามันมืดนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนครับท่านมันเป็นตอน1 ทุ่มนะครับท่านผู้ชมจะลงคลิปตอน6 โมงก็ไม่ได้แม่มึงเอ้ยชนกับโอเวอร์วิวของอาจารย์ศิโรตม์นั้นคนดูพร้อมกัน 40,000 50,000 นั้นผมก็ ไม่อาจที่จะไปเทียบได้นะครับท่านผู้ชมต้อง เปลี่ยนเวลามาเป็น1 ทุ่มครับท่านโดยตอนนี้หมุดคณะราษฎรโผล่ทุกที่แล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะทำให้กรมศิลป์นั้นเจ็บปวดเหลือเกินและไอ้ฝ่ายลอดช่องรัฐบาลทั้งหลายแหล่สุดแท้คารากสังนั้นตามหาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เราต้องให้กำลังใจทราย เจริญปุระนะครับท่านผู้ชม โดยจะโดนแจ้งจับแล้วนั้นหลังจากที่ไอ้พวกอะไรแล้วว่าสวัสดีเมื่อกี้นะครับท่าน ไอ้นามสกุลมันนะครับท่านผู้ชมนึกชื่อไม่ออกแล้วอดีตผู้สมัครสสพลังประชารัฐที่พ่ายแพ้ตามไอ้ชังชาติไปติดๆนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือเกินเดี๋ยวอะไรวะนี่โอ้โห โอ้มีคนมาโพสต์ถึงมิสแกรนด์คนใหม่ครับท่านเสียหายคนละนองหน้าตาคล้ายโรฮิงญาป่ะมึงจบที่รุ่นกูละตกงานถาวรหรือว่านี่มันประเทืองนี่หว่าจริงหรือเป็นคนละนองเกิดสงขลาพ่อแม่คนสงขลาโอ้โหสลิ่มมาดิ้นครับท่านอุ้ยสลิ่มดิ้นนะอุ้ย ไอ้ควายใช่ไหมวะอ๋อไม่มีอุ้ยขอโทษประชาชนทั้งหลายด้วยครับท่านไม่ได้ว่าประชาชนทั้งหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับท่านผู้ชมหมายถึงไอ้พวกสลิ่มลอดช่องนั้นโดยสนธิยาสวัสดีจำชื่อได้แล้วครับท่านไอ้สวัสดีตัวนี้นั้นได้ออกมาบอกว่าให้ดาราควรทำตัวเป็นกลางนะครับท่านโดยไอ้อุแวนโกะไอ้นกสินใจไอ้ออฟพงพัฒน์นะครับท่านไม่รักพ่อออกจากบ้านไปบ้านกูกูก็ซื้อเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกมากมายก่ายกองนั้น มากมายเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเกิดชิลเลอร์อะไรทั้งหลายแหล่นั้นท็อปดารณีนุชอะไรนั้นมาออนภาหรือว่าลุงพรชัยนั้นก็ตามไปติดๆแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยโดนปลดไปนั้นนะครับท่านก็เป็นที่วิปลาสอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยโซเชียลก็ยังไม่ลืมนะครับท่านผู้ชมยังไม่ทิ้งกระแสแบน เนชั่นและก็กระแสแบนดาราสลิมตอนนี้นั้นมีออกมาอย่างชั่วนาตาปีเลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยมาสรุปข่าวอีกเล็กน้อยถึงปานกลางโดยผมหาข่าวนี้ไม่เจอนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไอ้โทรศัพท์นี้นะครับท่านแมวมันมาป่วนเมื่อกี้นั้นโดยประกาศคนหายไปแล้วและตอนนี้19 กันยาครบรอบ14 ปีรัฐประหารพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรยศในขณะนั้นที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่รับการเลือกตั้งเยอะที่สุดนั้นนะครับท่านผู้ชม300 กว่าเก้าอี้นั้นก็ส่งผลให้ประชาธิปัตย์นั้นมันกลัวแพ้ครับท่านเพราะมันขี้แพ้มาอย่างชั่วนาตาปีโดยวันนี้ใบก้อนในมือไม่มีนะครับท่านผู้ชมไอ้พรรคแมลงสาบนั้นมันก็ยิ้มไปก่อนได้เลยโดยทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งและโดนรัฐประหารไปพร้อมกับ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมส่งน้องลงมาก็ชนะสลิมรับไม่ได้โดยคำถามจากทักษิณครับท่าน14 ปีพิรัฐประหาร มีอะไรดีขึ้นบ้างหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม โดยผมก็โน้ตไว้แค่นี้ส่วนแบงค์ชาติครับท่านออกมายันนะครับท่านผู้ชมไม่หวั่นคนแห่ถอนเงินยันสภาพคล่องยังล้นเหลือนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นกระแสแบนไทยพาณิชย์ที่ออกมาอย่างชั่วนาตาปีคารากะซังหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือไอ้หมอชังชาติไม่มีที่ยืนนะครับท่านผู้ชมเกาะคนอื่นหาซีนไปเรื่อยอย่างไม่เว้นวายไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวครับท่านนะครับท่านผู้ชมส่วนสิระเจนจาคะนั้นฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดถ้าเกิดเจอมงคลกิจนั้นระวังไว้ด้วยนะเว้ยมงคลกิจมันได้ชูนิ้วเดียวให้มึงอ่ะอุ้ย ตายแล้วแต่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งโอ้ยล้นสุวิทย์ก็ออกมาก็อย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วโดยดาราวางตัวเป็นกลางก็แน่ว่าให้ไปปรึกษาเทือกเรื่องนี้ก่อนครับท่านโดยวันพรุ่งนี้พบกันใหม่ 19 นาฬิกาทุกวันกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ถ้าเราฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับจบข่าวสำนักงาน Nut View Report รายงานครับท่านลาไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชม โอ้โหคนเยอะเหมือนกันเว้ย สวัสดีครับท่านพรุ่งนี้พบกันใหม่ 19 นาฬิกาครับท่านผู้ชมครับ